ฟ้าใส เฟิร์ส หวัง พร้อมเหล่าผู้ทรงเกียรติจากหลากหลายองค์กรทั่วโลกร่วมเดินพรมแดงและเปิดงาน พร้อมรับรางวัลสุดยอดผู้นำบนเวที Global Leadership Awards สองพันยี่สิบสาม สุดอลังและอบอวลไปด้วยความสุขสำหรับงาน Global Leadership Awards สองพันยี่สิบสาม รางวัลสุดยอดผู้นำที่จัดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยเป็นการรวมเอาเหล่าผู้ทรงเกียรติจากหลากหลายเชื้อชาติและเหล่าคนดัง รวมไปถึงอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ อาทิฟ้าใส ปวีณสุดา พรฟ้า ปุณิกา ทนายรณรงค์ ซึ่งภายในงานนั้นยังได้พบความสดใสของเหล่ายุวทูตที่จะเป็นอนาคตของชาติในลำดับต่อไป โดยมีกากันมาลิกนักแสดงบอลลีวูดชื่อดังหนังพระพุทธเจ้า รวมไปถึง Miss and Mister Supranational Thailand สองพันยี่สิบสาม ท็อป ณฐนน เฟิร์สหวัง รับหน้าที่เป็นทูตสันติภาพของ ยู เอ็น พี เค เอฟ ซี
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉัน ดรพินิตาชัยชนะค่ะ เป็นประธานสภาสหพันธ์รักษาสันติภาพ ยู เอ็น พี เค เอฟ ซี ค่ะ วันนี้นะคะเราเป็น Co-host Partner นะคะ ร่วมกับ Adventure of Humanity ซึ่งก่อตั้งโดย Michael Jackson และ Nelson Mandela ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เรายังมี Partner UNESCO for Jamaica ด้วย แล้วก็มี ยู เอ็น เอ ยู เอส เอ สาขาแคลิฟอร์เนียด้วยนะคะ วันนี้เรามีภาคีเครือข่ายนะคะ เป็นทั้งภาครัฐเอกชนนะคะ แล้วก็เป็นภาคประชาชน รวมถึงภาคจิตอาสาที่รวมตัวกันนะคะ รวมถึงนักอินฟลูเอนเซอร์บุคคลที่เป็นกระบอกเสียงสำคัญในเรื่องของการเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชนรุ่นถัดไป วันนี้เรามียุวทูตนะคะ น่ารักหลายคนที่ต่อไปจะเป็นความหวังและเป็นอนาคตของพวกเราด้วยนะคะ คุณริชาร์ดนะคะก็มีความสัมพันธ์ ใกล้ชิดนะคะกับทางคุณครอบครัวของคุณไมเคิลแจ็คสันนะคะ เราได้ได้มีการคุยกันว่าเราจะมีการเผยแพร่วัฒนธรรมสันติภาพ โดยอยากให้เด็กไทยของเราเนี่ย ยกระดับนะคะเยาวยุวทูตของเราเนี่ยหรือคนไทยของเราเนี่ยสู่ระดับสากล เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนในเรื่องของการเผยแพร่วัฒนธรรมสันติภาพค่ะ วันนี้คุณริชาร์ดนะคะมาด้วยตัวเองเลย เขาก็ทำงานอยู่ในแวดวงบันเทิงนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสไปเมืองคานด้วยกันค่ะ คุณริชาร์ดไม่ได้เพียงฮอลลีวูดเท่านั้นนะคะ เรายังมีในส่วนของทางบอลลีวูดพระเอกพระพุทธเจ้านะคะ สาขาเป็นภาคของศรีลังกาคือคุณกากันมาลิกนะคะ ซึ่ง จากเป็นฮินดูตอนนี้นับถือศาสนาพุทธ แล้วก็ เป็นทูตสันติภาพนะคะของ ยู เอ็น พี เค เอฟ ซี ด้วย วันนี้ทางน้องทั้งสองท่านนะคะ ก็คือ Miss Super International ทั้งสองท่านนี้นะคะ ก็เป็นทูตสันติภาพขององค์กร ยู เอ็น พี เค เอฟ ซี ซึ่งต่อไปเนี่ยจะเป็นกระบอกเสียงสำคัญค่ะ ที่จะช่วยประชาสัมพันธ์ทั้งเรื่องการเผยแพร่ วัฒนธรรมในเรื่องของบทบาทที่ประเทศไทยจะมีมากขึ้น ซึ่งวันนี้เรามีมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบห้า ประเทศ แล้วก็ท่านประธานรัฐสภานะคะ ท่านโมฮัมหมัดวันนอนะคะ ได้มาเป็นประธานเปิดให้เรานะคะ ค่ะ แล้วก็ยังมีในส่วนของผู้แทนนะคะของทหารสถานทูตนะคะ ของอินโดนีเซีย และก็สถานทูตผู้แทนของกัมพูชาหลายๆประเทศ วันนี้นะคะก็จะได้ เห็นการทำงานของทุกภาคส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอกชนจิตอาสา หรือว่าบุคคลที่ทำเพื่อสังคมมาโดยตลอด เขารวมตัวกันเพื่อสิ่งนี้และวันนี้ที่ให้เกิดขึ้น หวังเป็นอย่างยิ่งฝากพี่สื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ช่วยประชาสัมพันธ์และเป็นกระบอกเสียง แล้วฝากส่งต่อสิ่งเหล่านี้นะคะ ต่อไปด้วยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Well, I have to say I've had a really, really, really uh, good time here. It has been uh, all over my expectation. I've been working with, with uh, Afanita for some time, and I know that she's making a tremendous work. And so she has done, done uh, today as well. And uh, the fact that we are, we are working, I mean, the, the world is out of balance, and uh, we need to restore the hope and aspiration for the next generation. And, and uh, to join our forces and to, to really to have the global reach is very, very important for us. I mean, uh, heal the world i- is crucial. Uh, and uh, if we can work together to, to, to make the world to a better place, I will be more than happy to come in and support as much as I can.
แปลเลยค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวจะพยายามแปลเท่าที่จำได้นะคะ ก็คืออ่าเขารู้สึกแบบดีใจมาก ๆ ที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะคะ แล้วก็เขาก็เชื่อในสิ่งที่กำลังร่วมงานด้วยค่ะว่าในเรื่องของความ peace แล้วก็ในเรื่องของการทำงานร่วมมือกันนะคะมันเป็นสิ่งที่จะทำให้โลกของเราน่าอยู่มากขึ้น แล้วก็จะทำให้โลกของเราเดินหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะฟ้าใสก็รู้สึกเอ่อเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆนะคะ แล้วก็ดีใจที่ผู้ใหญ่ก็เห็นว่าฟ้าใสเป็นคนที่เป็น role model ที่ดีอะค่ะ แล้วก็ให้รางวัลในวันนี้
ก็วันนี้มันดีใจมากครับมาได้อยู่ในงานนี้ก็มาเปิดรางวัลด้วย มีทีมงานมามานั่งด้วยก็ผมก็ คิดว่าผมมันดีใจที่สุดในผมที่ส่วนหนึ่งในเอ่อช่วย ช่วยใน ทีนี้ครับ ก็ขอ ขอโทษครับผมว่าผมพูดภาษาไทยไม่เก่งครับ ขอดูแค่นี้ครับไม่ถูกก็
ค่ะก็สำหรับตัวเฟิร์สนะคะจริงๆรู้สึกเป็นเกียรติทุกครั้งที่ได้มาร่วมงานนะคะ เพราะว่าเชื่อว่าเป็นองค์กรดีๆ อีกองค์กรหนึ่งที่ช่วย support ประเทศไทยในด้านต่างๆในแง่มุมต่างๆค่ะตัวเฟิร์สเองก็พยายามที่จะเผยแพร่วัฒนธรรมในส่วนที่เราเนี่ยสามารถทำได้ในทุกๆครั้งค่ะ
วันนี้ก็ยินดีมาก ๆ เลยครับ ที่ให้ตัวผมได้มีโอกาสมาใช้ทักษะความรู้ความสามารถนะครับ ในการช่วย โปรโมทในเรื่องสันติภาพครับผมแล้วก็ได้เอาชื่อเสียงหรือว่า skill ต่างๆที่มีตรงนี้มาช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับเพื่อให้ประเทศไทยแล้วก็โลกของเราเนี่ยเป็นที่ที่มีสันติภาพมากขึ้นแล้วก็เป็นโลกกับสังคมที่น่าอยู่มากขึ้นนะครับ
ค่ะ สุดท้ายนะคะจะบอกนิดนึงนะคะว่าทางอินเดียขอเป็นเจ้าภาพแล้วนะคะ ปีนี้ขอให้เก็บภาพให้เต็มอิ่มเลยนะคะ เพราะว่าไม่ง่ายเลยที่จะรวมหลาย ๆ ประเทศนะคะ ส่วนใหญ่เป็นนักอินฟลูเอนเซอร์เป็นนักสังคมสงเคราะห์ เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง และเป็นบุคคลที่ทำอยู่ในที่ลับนะคะ และพยายามผลักดันและดึงเขาออกมา ให้มีพื้นที่ในสังคมมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะขอฝากนะคะทุกๆคนประเทศไทยเราตอนนี้แข็งแกร่งแล้วทุกคนมาแล้วส่วนใหญ่ ชอบประเทศไทยชอบอาหารชอบทุกสิ่งทุกอย่างหากเราร่วมมือกัน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคสังคม ภาคประชาชน ทุกภาคหากร่วมมือกันทำในสิ่งเดียวกัน พลังจะยิ่งขจรกระจายไป เรายิ่งร่วมผลักดัน ความหวังของพวกเราและอนาคตของพวกเราก็คือเยาวชนที่จะเป็นรุ่นถัดไปที่จะมาเป็นผู้นำนะคะ วันนี้ขอฝากภาครัฐ เอกชน แล้วก็ประชาชนทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เราก็คือมนุษย์นะคะ ไม่มีการแบ่งแยกแตกแยกใดๆทั้งสิ้น เราสามารถทำในเรื่องเดียวกันได้ ถึงแม้เราเราเรามีความแตกต่างนะคะ วันนี้ขอฝากแล้วก็ให้ชมบรรยากาศ แล้วก็ยังมีหลายคนส่วนใหญ่ทั้งหมดที่มาในวันนี้เป็นจิตอาสา แล้วส่วนใหญ่บุคคลที่สำคัญ และเป็นคนที่มีชื่อเสียงล้วนแล้วสละตัวสละตนสละทรัพย์ส่วนตัวมาด้วยตัวเองนะคะ ต้องแจ้งให้ทราบถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยที่จะรวมบุคคลเหล่านี้ให้มารวมตัวกัน แล้วเราจะมี กิจกรรมอีกมากมายนะคะ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ